สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับมีสมาชิกถามมานะครับ ว่าเวลาที่เราจะถอดใบกบญี่ปุ่นนะครับเวลาที่เราได้กบญี่ปุ่นมาแบบนี้ เราจะถอดมารับนะครับ เราจะถอดยังไงนะครับมีสมาชิกบางท่านซึ่งอาจจะยังไม่เคยใช้ กบญี่ปุ่นมาก่อนนะครับเพิ่งจะได้มาก็อาจจะยังไม่รู้วิธีถอดนะครับ วิธีที่ถอดใบกบญี่ปุ่นนะครับก็ ไม่ยากนะครับ ให้ใช้ค้อนนะครับจะเป็นค้อนตอกตะปูหรือว่าไม้ค้อนไม้ก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะมาใช้ไม้ตัวนี้เป็นค้อนนะครับ เคาะไปตรงที่ ตรงนี้นะครับ ตรงด้านตรงด้านหลังของกบตรงนี้นะครับ อลองดูนะครับ นะครับแล้วเคาะไปเคาะไปมันก็จะ ใบมันก็จะหลุดออกมานะครับแล้วก็สามารถ ดึงใบออกมาได้เลยนะครับแบบนี้ ซึ่งกบตัวนี้ของผมเป็นใบที่ เป็นใบแบบนี้นะครับมันจะไม่อาจจะไม่ได้เป็นใบแบบ ชิ้นเดียวนะครับเป็นใบที่ใช้ แยกแบบนี้นะครับสำหรับข้างนี้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาใบกบของเรานะครับไป รับนะครับ รับใหม่ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ หลังจากที่เรารับแล้วนะครับเราก็ใบกบเข้ามาใส่ที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ใส่ใบกบ ใส่ที่เดิมนะครับใส่ลงไป แล้วก็มีลิ่มสลักนะครับ สลับให้มันแน่นนะครับใส่ลงไป หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับ นี่ผมใส่ผิดทางนะครับต้องใส่อีกทางหนึ่ง เดี๋ยวผมใส่มาอีกทางหนึ่งนะครับเมื่อกี้ใส่ผิดทาง อันนี้เป็นใบที่แยกออกมานะครับเป็นใบต่างหาก อันนี้จะรับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า เป็นใบแยกออกมาจากใบใหญ่ นะครับแล้วก็ใส่ใบกบเข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่ลิ่มเข้าไปนะครับ ปั๊บใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราใส่เข้าไปใบกบมันจะยังไม่โผล่ออกมานะครับเพราะว่ามัน ต้องอาศัยการ เคาะตรงใบกบนะครับเข้าไป เราเคาะเราก็ดูไปด้วยนะครับว่าเราจะมันโผล่ออกมาประมาณไหน ลองเล็งดูนะครับลองเล็งดู เล็งดูแล้วก็เคาะ จะเคาะมุมไหนเข้าไปนะครับ ให้มันเท่าๆกัน ลองดูนะครับลองเล็งดู ให้พอดีที่เราสามารถที่จะใส่ไม้ได้นะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับแน่น ถ้าหากว่าเราจะเอาออกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เอาค้อนเคาะตรงนี้นะครับ ตรงท้ายของตัวกบนะครับ นะครับ เคาะไปเคาะมาแล้วมันก็จะกระเด็นออกมา เราก็สามารถถอดออกได้เลย เมื่อกี้มันเด็นออกมาแล้ว นี่ครับก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับในการถอดใบกบสำหรับท่านใดที่ อาจจะไม่รู้วิธีว่าจะถอดยังไงนะครับใบกบญี่ปุ่น ก็สามารถถอดได้ตามวิธีที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ